สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำ คาปูชิโน่เย็นนะครับแล้วก็มาแต่งหน้าด้วย แต่งหน้าฟองนมด้วยซอสคาราเมลนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาทำคาปูชิโน่ก่อน เห็นคุณทีนไหม ทำกาแฟคาปูชิโน่อันนี้ผมทำ ในสไตล์ผมเองนะครับเพราะว่าผมจะทำดื่มเองนะครับ ก็ นะได้น้ำเอสเปรสโซ่80แล้วนะครับก็เอามาปรุงตามแบบ ที่ผมทานเองนะครับผมก็จะใช้แค่ นมข้นจืด15 ml ครับ แล้วก็นมข้นหวาน15 ml นมข้นหวาน15 ml เหมือนกันนะครับ แค่นี้เองส่วนของผม แต่เราไปโฟกัสกันที่การทำฟองนมมากกว่าครับ เวลาชงกาแฟนะครับทำสะบัดมือให้เหมือนกับเราตีไข่ น้ำแข็งแก้ว18 ออนซ์นะครับ เทลงไป ทีนี้เราต้องเหลือช่องว่างระหว่าง แก้ว น้ำแข็งแล้วก็ปากแก้วนะครับเพราะว่าเราจะเติมฟองนมไปนะครับ เราจะไม่ใส่น้ำแข็งเยอะเกินไปเพราะเวลาเราแต่งหน้าแล้วเนี่ย เราต้องใช้การแต่งลวดลายเนี่ยเดี๋ยว ตัวปากกาหรือไม้ที่เรากรีดฟองนมมันจะไปสะดุดกับน้ำแข็งนะครับ โอเค แล้วก็ปั่นฟองนมนะฮะ ให้เนียนๆเลยหนึบๆหนาๆเลยนะครับ ซอสที่เราใช้มันจะต้องเป็นซอสที่มีคุณสมบัติก็คือไม่จมฟองนมนะครับ เราจะต้องใช้ซอสอย่างดีนิดนึงนะครับ นี้เราจะไล่ฟองอากาศนะครับ ติมฟองนมลงไป อันนี้จะเป็นการแต่งฟองนมเมนูเย็นนะครับเราก็ต้องใช้ ฟองนมเย็น อุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมี นะครับ แล้วก็ ซอสคาราเมล ของไลออนนะครับ ที่ผมใช้อยู่ นี้เราจะมาแต่งลายนี้กันดีกว่า ลายวนๆเป็นลายพิศวงครับ นี่ วิธีการก็คือ ใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ วนตรงกลางนะครับค่อยๆวนนะครับ ไม่มันจะสะดุด ก้อนน้ำแข็ง เนี่ยฮะก็ได้แล้วแต่งหน้าอีกหนึ่งลาย แต่วันนี้จะเป็นเมนูเย็น จากนั้นเราก็ปิดฝาเพื่อความสวยงาม นะครับฟองนมผมมันโดนลมนะฮะมันก็เลยแฟบเร็วไปนิดนึง เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการทำแต่งหน้าฟองนมคาปูชิโน่เย็นนะฮะ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะเอาไปปรับใช้กันนะครับเพราะว่า เพื่อเพิ่มความหลากหลายให้กับ เมนูที่ร้านนะครับผม โอเคขอบคุณนะครับที่ติดตามชม ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างวิดีโอนะครับ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโออื่นนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ